สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน
Men Trick นะฮะสนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ วันนี้ครับอยู่กับโปรคิวครับ สวัสดีครับโปรคิวครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ
วันนี้ครับผมมี trick อะไรดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมครับ
trick นะครับในครั้งนี้ก็คือเป็นปัญหาเรื่องของ cross line
Cross line ถ้าแปลเป็นภาษาไทยให้เหมือนกับนักกอล์ฟ amateur เข้าใจคือการควงใช่ไหมโปรคิว
ถูกครับ เป็นควงไม้นะครับไม่ใช่ควงแขนเลยนะ
ไม่ใช่ควงสว่านไม่ใช่ควงแขนโอ้โหงานควงแขนงานอะไรก็มา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นควงแขนลักษณะเงี้ยครับตอนขึ้นไม้ครับจังหวะ
ครับผม
top swing เราจะเห็นว่าหัวไม้เนี่ยครับหัวของเหล็กจะชี้มาเลยศีรษะในขณะที่จุด top swing
โอ้โห อันนี้นี่ต้องเรียนโปรคิวอย่างนี้ว่า
ครับ
เห็นทุกครั้งเวลาไปออกรอบ
หรือว่าตามสนามไดครับ
อ้าวโหเลย
80% ของสนามไดมักจะเป็นอย่างนี้
ควงไม่ได้มาควงอย่างนี้เลย
ใช่ครับ การควงลักษณะนี้ครับที่ผมยกมาพูดถึงอะครับพี่อาร์ตมันมีเหตุและผลแล้วมันมีข้อเสียด้วย
ครับผม
ซึ่งมันไม่มีข้อดีเลยครับ
ไม่มีข้อดีเลย
ไม่มีข้อดีเลย
แต่ทำไมนักกอล์ฟทุกคนทำ
ผมว่านักกอล์ฟอะครับหลายๆคนอะไม่ได้อยากจะทำพยายามจะแก้ แต่ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
คืออย่างนี้ผมว่าผมเคยคุยกับคนที่เขาชอบควงนะเขาบอกว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่ามันเป็นการสร้างจังหวะ
ครับ บอกว่าไงครับพี่ สร้างจังหวะ
สร้างจังหวะแบบเฮ้ยแบบนิดนึงจะได้ลงมาตีถูกเหมือนกับลงมาเพิ่มแรงอย่างเงี้ยควงนิดนึงเขามั่นใจเขาพูดอย่างนี้
อ๋อ อ๋อโอเค แต่ถ้าเราดูกันดีๆครับ มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นเยอะเรื่อยๆ
เพื่อนทรยศ
ใช่ประมาณนั้น คือมันหลายขั้นตอนจริง
<laughs> ครับ
ๆ แล้วเรา set up อะครับ ถ้าเราหมุนตามร่างกายอะครับ connection ขึ้นไปปุ๊บสังเกตโดยส่วนมากไม้ครับ ถ้าคนขึ้นไม่เยอะนะครับจังหวะ top swing ไม้จะชี้ด้านหลัง
ถูกต้อง
หรือถ้าคนมีการยืดหยุ่นของร่างกายสูงนะครับ ก็จะหมุน turn
นิดนึงไปอีกนิดนึง
ได้เยอะมันก็ cross line ได้เหมือนกัน แต่โดยหลักๆ แล้วครับพี่อาร์ตเกิดจากตอนเริ่มสตาร์ทช่วง take away นะครับ โดยส่วนมากแล้วที่เป็นการอย่างนักกอล์ฟเยาวชนครับ เวลาตีครับผม
ความยืดหยุ่นเยอะ
ใช่ถูกต้องครับอ่ะหนึ่งแล้วสองเรื่องของข้อมือมักจะใช้ข้อมือในการเริ่มสตาร์ทครับสมมติเราเริ่มสตาร์ทโดยหลักแล้ว
อ๋อ
อกมือไม้จะตรงกันใช่ไหมครับรักษา
ครับ
connection หมุนไปด้วยกัน ลักษณะนี้นี่คือลักษณะที่ถูก
วิธีถูกต้อง
ใช่ครับ ลักษณะที่ผิดที่มักจะเป็นการมีสองอาการนะครับ ที่ผมจะพูดตอนนี้หนึ่งสตาร์ทด้วยกันหักข้อมือ
โอ้โห
มืออยู่ไกลลำตัวนะครับ สังเกตมือไกลปุ๊บหลังจากนั้นขึ้นไม้ในท่านี้เลยนะครับ
ใช่
ควง
อ๋
เป็นท่านี้
อ คือมันเรียกว่ามันผิดตั้งแต่เริ่มต้นท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ
มันออกสตาร์ทเนี่ยก็ออกสตาร์ทผิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็ต้องไงก็ต้องควงด้วย
ใช่
body sequence ทุกอย่าง
ใช่ถูกต้อง หรืออีกหนึ่งอาการครับสตาร์ทสมมติขึ้นไม้มาสตาร์ทถูกแล้ว แต่ ไม่มีจุด cock ข้อมือในการ
อ๋อ
ยกไม้ขึ้นไป
ได้ยินว่า cock ตลอดแล้วความจริงเวลา cock ที่ถูกต้องต้อง cock ตอนไหนโปรคิว
การ cock ข้อมือนะครับของกีฬากอล์ฟครับเราจะใช้ถ้าเกิดมองบริเวณด้านหน้านะครับผมบริเวณนิ้วโป้งทั้งสองข้างนะครับจะใช้โดยการเหมือนกระดกนิ้วโป้งเข้าหาตัว
อืม
นี่คือการ cock
ครับผม
นะครับผมทีนี้ cock มาจังหวะไหนจังหวะที่เราเริ่ม start take away แขนทุกอย่าง connection ตรงกันหมดนะครับหลังจากนี้
ครับ
เซตนะครับเซตท่านี้นะถ้ามองจากกล้องด้านนี้จะเห็นว่า
ก็คือ9นาฬิกาโดยประมาณ
ใช่กั้น9นาฬิกาไม้ขนานพื้นโลกนะครับหัวเหล็กกับมือจะตรงกันลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นก็ยกไม้ขึ้นเสียบบริเวณไหล่ให้รู้สึกแบบนี้นะครับผมพร้อมกับหมุนตัวนะครับก็จะได้ท่าที่ถูกต้องเหมือนนักกอล์ฟอาชีพ
ครับ อืม ครับ ชึบ อันนี้ก็ไม่จะไม่เกิดอาการ cross the line
ใช่หรือถ้าคนที่มีอาการอย่างที่ผมบอกค้างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสตาร์ทถูกต้องหลังจากนี้ปุ๊บไม่มีการเซตท่านี้เป็นลักษณะ
ครับ อืม อ๋อเข้าหาตัวแบนเกินอีกขึ้นแบน
หัวเหล็ก แบนเกินใช่ครับหลังจากนั้นทำไงต่อหมุนขึ้น
อ้าว
ตามปกติไม้ก็จะ cross line
เรียบร้อย cross line อีกแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นจากอาการ cross line ครับพี่อาร์ต
อะไรบ้างข้อเสียไปไหนบอกเมื่อกี้ข้อดีบอกไม่มีแล้วข้อเสียมีอะไรบ้าง
ใช่ ข้อเสียเลยนะครับถ้ามองแล้วผมขึ้นเซตก่อนนะครับข้อเสียปุ๊บลงไม่ได้
ลงไม่ได้
ลงไม่ถูกต้องนึกออกไหมครับไม่ถูกแนว
ลงมาไม่ถูก plane แล้วเข้าไม่ถูก plane แล้ว
ขึ้นผิดละคราวนี้ขาลงเนี่ยต้องชดเชยแล้ว
ขึ้นผิด มั่วไปหมดแล้ว
มัวไปเลยครับถ้าตีได้บางอาการบางคนตีค่อมลงมาในด้านนี้เลย
คอมปุ๊บแน่ก็ซ้ายขวาแล้วเฟด
ใช่หรือถ้าลงมาถูกแนวเราขึ้นชันไปแล้วใช่ไหมครับลักษณะนี้ตอนลงชดเชยต้องแบนกลับมาสิครับเพื่อให้เข้าแนวได้
ชดเชย โอ้โห อืม
หลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นครับแช้งครับเข้าคอ
โอ้โห
เพราะมันถูกชดเชยมาแล้ว
ถูกต้อง
ผิดนะครับที่เกิดจากการ cross line นะครับหนึ่งเรื่องของร่างกายครับที่มีการยืดหยุ่นมากเกินไปนะครับ บริเวณของช่วงตัวช่วงบนนะครับ turn ได้มากจนเกินไปครับ ทำให้ไม้นะครับตกมาอยู่บริเวณด้านหน้าของศีรษะแบบนี้ เรื่องที่2ครับที่มักจะผิดกันก็คือ1เรื่องของตอนสตาร์ทครับสตาร์ทด้วยการหักข้อมือขึ้นจะสังเกตนะครับจะมีพื้นที่ระหว่างหน้าขานะครับกับตัว grip เนี่ยห่างจนเกินไปทำให้หลังจากนั้นปุ๊บสตาร์ทด้วยการควงครับ3ครับผมที่มักจะผิดกัน ในจังหวะที่ take away ครับแท้จริงแล้วควรจะอยู่ในลักษณะนี้แต่นักกอล์ฟหลายๆท่านครับเข้าในมากจนเกินไปจังหวะนี้จะเป็นหัวไม้นะครับอยู่ด้านหลังของลำตัว หรือด้านหลังสะโพกแบบนี้นะครับทำให้ในขณะที่ขึ้นไม้ top swing เนี่ยเกิดการ cross line เดี๋ยวที่ถูกครับตอนเริ่มสตาร์ทนะครับให้หัวเหล็กมืออกสตาร์ทพร้อมกันครับให้เซตในขณะที่ก้านไม้ครับขนานกับพื้น9นาฬิกาแบบนี้นะครับโดยให้สังเกตว่าหัวเหล็กนะครับจะตรงกับมือ จะไม่เอียงซ้ายจะไม่ไปไหนมาไหนนะครับผมหลังจากนั้นให้ยกไม้ขึ้นนะครับขึ้นฟ้าให้รู้สึกว่าเหมือนเสียบไปที่ไหล่ขวาแต่มีข้อแม้ว่าลำตัวต้องมีการ turn นะครับในการหมุนตลอดเวลา ไปลักษณะนี้
โอ้เรียกว่าไม่มีอะไรดีเลยถ้าเข้าได้ก็เรียกว่าทิศทางก็ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่ ใช่ เสียทั้งทิศทางเสียทั้ง
ระยะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหอันนี้แล้ววันนี้เนี่ยดีลวิธีการแก้ไข cross line ทำยังไงโปรคิว
ได้เลยครับอันดับแรกนะครับเหมือนที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับจด setup ในท่าปกตินะครับผมจังหวะ
ครับ
take away เซตให้ไม้นะครับขนานกับแนวเท้า นะครับผม
ครับผม9 นาฬิกาโดยประมาณ
โดยที่ 9 นาฬิกาสังเกตที่หัวเหล็กตรงกับมือ grip อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นให้รู้สึกอย่างที่บอกไปก็คือ
ครับ
ยกไม้เซตเหมือนเสียบเข้าที่หัวไหล่โดยที่หมุนตัวด้วยนะครับในกรณีบางท่านเนี่ยไม่หมุนตัวจะเกิดอาการชันขึ้น
ชันไปอีก
ชันอีกมีผลต่อเนื่องอะไรผิดไปอีก
คือต้อง rotate ตัวต้องหมุนตัวด้วย
ใช
ครั่บ
ถูกต้องสวิงที่ถูกต้องคือตัวมันต้องมีการ rotate ตลอดเวลาจะเกิดท่านี้ขึ้นมา
ครับผม
เท่านี้ก็ง่ายๆเลยครับพี่อาร์ต
ยังไงวันนี้นะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะน่าจะได้วิธีนะคะหรือแนวคิดในการแก้ปัญหา Cross the Line นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยโปรคิวได้บอกเทคนิคไปแล้วยังไงวันนี้ขอบคุณโปรคิวมากๆครับ
สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน
There's a lot of tips out there, how to hit the ball farther, how to hit it straighter. I think the basic thing is teeing the ball up correctly. But make sure you tee the ball up where half the ball is just above the driver. It's going to allow you guys to optimize the launch angle, allow you guys to hit it in the center of the face a little bit easier, have you guys swing a little bit more on an upward path. Simple as that.